นี่คือสภาพโซฟาที่ไม่ได้ซักมานานปี
ก็มันตัวใหญ่ใครจะไปซักไหว แต่วันก่อนมาเจอคราบนี้
อกอีแป้นจะแตกสกปรกมาก ไม่ซักไม่ไหวแล้วปะ
แต่ความกังวลนี้จะหมดไปด้วย Mister Clean Spotless
แกเครื่องมันสวยมินิมอลมาก
ชอบความสีและกระทัดรัดของน้อง
มีที่เก็บสายไฟและอุปกรณ์ให้ด้วยนะ
ไม่รอช้าเราก็เอาแท็งไปเติมน้ำก่อนเลยพร้อมน้ำยาทำความสะอาด ตัวเครื่องค่อนข้างกระทัดรัดและใช้ง่ายมาก
ไม่ต้องถามถึงแรงดูด
คราบฝังลึกก็เอาออก มีหัวแปรงให้เปลี่ยนทั้งสองไซส์
ใช้งานง่ายจัดเก็บสะดวก ที่สำคัญน้ำพุ่งแรงมาก
มันช่วยเบาแรงไม่ต้องออกแรงเยอะ
สายไฟก็ยาวเวอร์
ต้องมานั่งต่อสายให้ยุ่งยาก
แกสังเกตดูที่หัวแปรงสิ
สีน้ำที่เปลี่ยนไปกับโซฟาใหม่ของฉัน คือมันสะอาดมากมันไม่เคยเลอะมาก่อน
ถ้าเห็นไม่ชัดมาลองดูนี่คราบสกปรกหลังโซฟา
ลูกฉันกินอะไรแล้วเอามาป้ายเนี่ย
แต่ว่ามันซักหมดภายในพริบตาจริงๆ ต้องจ้างซักหลายพันลงทุนซื้อเครื่องนี้คือจบ เห็นสีน้ำที่ออกมาแล้วจะเป็นลม มันเป็นภูมิแพ้ต้องบวกหนึ่งเลย
แล้วโซฟาเป็นอะไรที่เรานั่งทุกวันน่ะ
พอมันสะอาดขึ้นแล้วเราก็รู้สึกอุ่นใจป่ะ แล้วตามขอบตามซอกก็ไม่ต้องกลัว
หัวแปรงอันเล็กทำได้ดีมาก
การทำความสะอาดก็ง่าย ก็แค่ถอดล้างแล้วตากให้แห้งแค่นี้
ใช้ดีแบบไร้ที่ติมีอยู่จริง ใครสนใจลองดูนะ Mister Clean Spotless